ทำนายามเช้า 6 โมง 53 นาทีแล้ว ฤดูกาลเพาะปลูกปี 67 เริ่มแล้ว ฝนเริ่มลงแล้ว โอ้ มันข้าวหรือมันหญ้าแม่นเนาะ เขียวตึ๊บแต่ว่า โอ้ นาในดับ เห็นข้าวเริ่มเขียวแล้วเว้ย ยอดข้าว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ครูพินขุดสระน้อย ออกท่าของเราด้วยล่ะ บ้านนาบ้านเฮา บ้านโนนเหม่าเฮา ข้าวกำลังป่ง เข้าท่า เข้าท่า มื้อนี้เฮ็ดนาหว่านกันเบิดแล้ว ลดต้นทุน โรงเรียน นพว.